ถึงเวลาแล้ว โอเค อันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราฟังเวอร์ชันนี้นะ ต้องบอกก่อนว่า เราไม่เคยฟังเวอร์ชันนี้มาก่อนเลย เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่อยู่ใน Channel ของ Lovieis นะครับ ชื่อเพลงว่าจำนน White Flag เป็น Live Session นะ โอเค พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วกดหนึ่งให้หน่อย กดหนึ่งให้หน่อย ถ้าพร้อมแล้วกดเลขหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะเริ่มเลย กดไหม โอเค ไป เฮ้ยบรรยากาศ
ไม่รู้นานเท่าไรก็จำไม่ได้นะที่ฉันจำเป็นอยู่อย่างคนที่แอบรักต่อให้ฉันให้เธอร้อยมันก็น้อยไปคนที่รอคนที่คอยได้แต่น้อยใจ
มันคือมันคมมาก การเปิดประโยคออกมา เอ้ย การเปิดหัวเพลงออกมาโดยการที่แบบไม่มีดนตรีแบบนี้ มีการแค่แบบว่ากดคอร์ดเพื่อให้รู้สึกว่าสร้างบรรยากาศเล็กๆ มัน มัน blend รวมไปกับบรรยากาศที่อยู่ในมิวสิกวิดีโอเนี้ย เราใช้คำว่ามิวสิกวิดีโอได้ปะ ที่อยู่ในสถานที่เนี้ยที่มันแบบว่ามันดูแบบว่า เออ เป็นที่จัดงานอะไรสักอย่างแล้วมันแบบดูเละเทะไปแล้วอ่ะ มันทำให้บรรยากาศตรงนั้นอ่ะ รู้สึกว่า โอเค โอเคเลย เปิดเพลงมาแบบนี้ เปิดหัว เขาเรียกอะไร เปิดตัวมาแบบเนี้ย ทำให้รู้สึกว่า อ่ะ ฉันมีความรู้สึกคุ้นเคยกับอะไรบางอย่างแล้ว
ถึงฉันจะทำอะไรอยากให้มากสักแค่ไหนไม่มีสักครั้งที่คล้ายว่าเธอจะวางไว้คนไม่รักคือไม่รักก็ต้องเข้าใจคนคนนั้นไม่ใช่ฉันจะให้ทำไง
คือพอมาถึงตรงเนี้ยรู้สึกว่าการเก็บ beat เป็นการเก็บ beat ที่คมขึ้น แล้วก็เสียงที่ถ่ายทอดออกมา เป็นเสียงที่เรารู้สึกว่ามัน sharp ขึ้นมากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ ในเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้เราจำได้ว่านนท์อ่ะจะชอบใช้เสียงที่แบบว่ามีมีเสียงแอบแหบมีเสียงแอบพร่ามีเสียงแอบรู้สึกว่าสร้างบรรยากาศในอีกช่วงเวลาหนึ่งช่วงอายุหนึ่งหรือช่วงสถานการณ์หนึ่งที่มัน blend รวมไปกับบรรยากาศของเพลงนั้นๆน่ะแต่วิธีการร้องเมื่อกี้เป็นการร้องที่เน้นใช้เสียงคมใช้เสียงที่มันดูแบบแสบซ่าอีกนิดนึงเพื่อยกระดับของความรู้สึกให้มันไปอยู่ในเส้นที่เขาต้องการจะเล่าเรื่องหรืออาจจะเป็นเพราะว่าต้องร้อง featuring กับ Jeff Satur ที่ซึ่ง Jeff Satur เป็นคนหนึ่งที่มีช่องเสียงที่มันแบบว่าอยู่ใน range ที่สูงใช่ไหมก็อาจจะเป็นการขยับนิดนึงเพื่อให้รู้สึกว่าคนที่เราร้องด้วยเนี่ยอยู่ในเส้นเรื่องเดียวกันหรือเส้นเรื่องที่ใกล้เคียงกันประมาณนั้น
ถึงฉันไม่ได้ต้องการจะไปแต่ยังไงก็ขอเธอต้องลา
Jeff Satur ร้องออกมาคือเอกลักษณ์คือชัดมาก เพราะว่าอะไร เมื่อกี้อะเป็นการปูเส้นเรื่องมาโดยโดย NONTTANONT ใช่ไหม มันทำให้เรื่องที่ต่อจากตรงนั้นน่ะ มันเหมือนกับว่า ถ้าเกิดเป็นการตัดต่อจะเป็นการตัดต่อที่แบบว่า อันนึงคือกำลังขับเข้ามาและอีกอันนึงคือเหมือนรถคันนึงกำลังขับเข้ามาและอีกคันนึงก็คือตัดหน้าฟึบอย่างเงี้ย เออ ซึ่งทำให้เราอ่ะหันไปโฟกัสอารมณ์เหมือนกับเราเดินผ่านใครสักคนหนึ่งเรากำลังเหม่อๆอยู่ใช่ไหมแล้วมีคนหนึงเดินผ่านสายตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่า หันไปมองเขาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจอ่ะ เออ วิธีการส่งไปแบบเนี้ยมันทำให้เกิด เอ่อ เกิดเหมือนกับเป็นการร้องเพลงบนมิติคู่ขนานที่เราเข้าใจมันอ่ะ เข้าใจทั้งสองมิติอ่ะ อันเนี้ยดี เราชอบ เราชอบวิธีการส่งการร้องแบบนี้มันสนุก
เมื่อเธอนั้นให้คำตอบมาจากสายตา
โอ้
คงยอมจำนน
เห็นไหม เมื่อกี้ตอนที่ขึ้นประโยคว่าก็คงต้องยอมจำนน ตรงเมื่อกี้อ่ะ นนกลับมาใช้ช่องเสียงเดิม คือถ้าเกิดว่าใคร flashback เออ ถ้าเกิดใครแบบเปิดไปด้วยนะ ก็คือจะรู้ว่าช่องเสียงที่ร้องตอนแรกกับช่องเสียงที่ร้องตอนที่เข้าฮุกแรกเมื่อกี้เนี้ย มันคือคนละช่องเสียงกัน แต่ความนัว ความ ความหนึบของเพลงอ่ะ ความ on beat มันยังคงอยู่ เลยทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย สักที <laughs> ถึงเวลาสักที อะไรอย่างเงี้ย
คนไม่มีใจ
ชอบดนตรีแบบนี้
ฉันมาแม้ว่ารักสักเท่าไหร่ไม่จำเป็นว่าฉันรักแค่ไหนแค่เธอไม่ได้รักก็แค่นั้น
เราชอบการที่แบบว่ามี vibrato เล็กๆตรงปลายคำแบบเอาแค่แบบเล็กน้อย เอาแค่แบบโปรยๆ เอาแค่แบบเขาเรียกอะไรเป็น feel แบบ Salt Bae อะคือแบบนิดเดียวพออะไรอย่างเงี้ย เออ วิธีการวิธีการที่แบบว่ามีเล็กๆแบบเนี้ย มันทำให้เสน่ห์มันเหมือนกับอารมณ์เหมือนเราโรยน้ำตาลไอซิ่งอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องเยอะ มันน้อยๆแต่ก็คือได้เรื่องประมาณนั้น อันนี้คือว่าโอเคมาก เราชอบวิธีการร้องแบบนี้
ยอมจนเธอ
วู้เท่
และใจจำยอมรับว่าเธอนั้นต้องใจกับความจริงว่าฉันนั้นไม่ใช่แค่ต้องจำเอาไว้จะไม่รักกัน
ยังไง นี่คือ กับความจริงว่าฉันนั้นไม่ใช่ ใช่ อย่างเงี้ย วิธีการร้องแบบเนี้ยคือแอบใส่ run ไปในการที่แบบว่าไหลโน้ตอ่ะ เออ เป็นการใส่โน้ตที่มันไหลนิดนึงในเสียงหลบอ่ะ อันนี้คือเจ๋ง คือเก่ง เราไม่รู้ว่า original มันมีไหม แต่ว่าเมื่อกี้ที่เจฟร้องออกมาก็คือดีเลย มันเนื้อเพลงมันว่าอะไรนะเมื่อกี้ กับความจริงว่าฉันนั้นไม่ใช่ ใช่ ใช่ ลองไปฟังดู อันเนี้ยดี อันนี้คือชอบเลยเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่แบบว่า ถ้าเกิดลมไม่เหลือจะทำไม่ไหว แต่ถ้าเกิดว่าทำแบบเนี้ย โดยลมเหลือมากเกินไปมันก็ไม่พอดี Jeff Satur ทำไว้ดีเมื่อกี้คือชอบเลย
คิดถึงเท่าไร
โอ้ ดนตรีเมื่อกี้คือ แล้วก็กระโดดขึ้นมา เออ ดี ขอฟังอีกทีหนึ่งดนตรีเมื่อกี้
คิดถึงเท่าไรคิดถึงเท่าไรมันก็ไม่เคยถึงไม่รู้ฉันเป็นคนที่เท่าไรที่เธอจะเลือกถึงต่อให้สายตาของฉันบอกว่ารักเท่าไรเธอก็มองมองกลับมาคนทั่วไป
คือวิธีการร้องเมื่อกี้มันโอเคมันมัน on beat ร้อง on beat ร้องตรงจังหวะร้องตรงโน้ตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ความน่าสนใจก็คือ Jeff Satur ร้องด้วยเสียงที่เป็นเสียงที่ออกพร่าๆแหบๆใช่ไหมแต่การร้องแบบนั้นน่ะมันทำให้อุณหภูมิของเพลงอ่ะมันไม่ตก เข้าใจปะคือโดยปกติแล้วเวลาที่เราร้องเพลงท่อน A ไปสู่ท่อน B ใช่ไหมท่อน B แน่นอนมันจะถูกแบบ lift up ความรู้สึกขึ้นมาอีกนิดนึง แต่คราวนี้เนี่ยเขาเหมือนกับเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงความรู้สึกมาได้แบบ ไม่เกินไม่เกินเบอร์อะวิธีการเนี้ยถ้าเกิดว่าจำไม่ได้ว่าฉันสื่อสารอะไรออกไปในการร้องเพลงอะมันจะทำให้มาต่อแบบเนี้ยไม่ได้แล้วต่อแบบที่ล้นจนเกินไปด้วยด้วยซ้ำนะครับ
พยายามแต่คำที่ไม่เรียกความหมายจำได้ไหมที่จริงนะเธอไม่เคยขอฉันเพิ่งเข้าใจเพิ่งเข้าใจในคำที่ไม่พอทำได้ตายไม่มีความหมายทำไมฉันเขา
โอ้ เมื่อกี้มันจะมีจุดที่แบบเหมือนจะเบรกแต่ไม่ได้เบรกคือมันทำให้เรารู้สึกว่าเซอร์ไพรส์ขึ้นมาประมาณหนึ่งถ้าเกิดเวลาที่เราร้องเพลงที่มันมีแบบ on beat เยอะๆแบบเนี้ยมันจะเกิดความน่าเบื่อนิดนึงคือถ้ามันร้องแบบจังหวะสับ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 ไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย อะเมื่อไหร่จะท่อนต่อไปแต่เมื่อกี้มันไม่น่าเบื่อเพราะว่ามันมีการแบบริบออกมานิดนึงเออมันทำให้มันทำให้รู้สึกว่าการที่สร้างจุดแตกต่างสร้างจุดเซอร์ไพรส์ตรงเนี้ยมันถูกที่ถูกเวลา
รอถึงฉันไม่ได้ตัวเธอ
ชอบวิธีการเข้ามาท่อนบริดจ์
แต่ยังไงก็คงจะต้องลามาทางให้คำตอบมาทางสายตาสายตา
ชอบอะไรแบบเนี้ย ขอมีเยอะๆได้ไหม ชอบอะไรแบบนี้ที่มันทำ มันทำให้เรารู้สึกว่า ฉันนั่งฟังอยู่แล้วฉัน ถ้าเกิดว่าฉันขับรถอยู่ใช่ไหม ฉันจะขับรถอย่างเงี้ย จะขับรถอย่างเงี้ย แล้วก็แบบผ่านสายตา จะต้องแบบ อย่างเงี้ย <chuckles> นึกออกเปล่า ขับรถอยู่แล้วก็ อย่างเงี้ย มันต้องเกิดอาการนี้ เพลงของ NONTTANONT คือมันต้องเกิดอาการนี้ ไม่มีแบบนี้คือไม่มี signature ไม่มี signature นี่คือเหมือนเป็น signature walk <chuckles> ของ NONTTANONT
ก็คงต้องยอมจำนนกับคนไม่มีใจ ยอมจำลาแม้ว่ารักสักเท่าไร ไม่จำเป็นว่าฉันรักแค่ไหน
เท่จัด
แค่เธอไม่ได้รักก็แค่นั้น ยอมจำใจเอ่ยคำว่าลาก่อนใจจำยอมรับว่าเธอนั้นต้องไป ก็ความจริงว่าฉันไม่ใช่ แค่ต้องห้ามเอาไว้ทำให้รักกัน
โอ้
ก็ความจริงว่าฉันนั้นไม่ใช่
ดี โอ้เขาโอ้เขาสู้กันจ้ะ โอ้
ยอมจำนน
โอ้
ยอมจำนน
โอ้ เมื่อกี้คือฝรั่งมาก โอ้ เจฟ คือแบบ โอ้ พระเจ้าเจฟ เมื่อกี้คือฝรั่งมาก ฝรั่งแบบ อืม ขอขอฟังอีกรอบหนึ่ง
ยอมจำนน
โอ้ no no โอ้ฝรั่งมาก
ยอมจำนน
โอ้ ส่งดีมาก โอ้ อืม
ยอมจำนนกับคนไม่มีใจ ยอมจำลาแม้ว่ารักสักเท่าไหร ไม่จำเป็นว่าฉันรักแค่ไหน แค่ไม่ได้รักก็แค่นั้น ยอมจำใจเอ่ยคำว่าลา ใจจำยอมรับว่าเธอนั้นต้องไป ความจริงว่าฉันนั้นไม่ใช่ แค่ต้องจำเอาไว้ทำให้รักกัน
อื้อฮือ
อื
Oh my god ตาย โอ้ ดีจังเมื่อกี้ คือแบบที่ไม่ได้หยุดเลย เพราะว่ารู้สึกว่าทุกอย่างมันเกินจินตนาการไปหมดเลยอะวิธีการ ad-lib วิธีการไล่โน้ต วิธีการไล่สเกล หรือแม้กระทั่งการส่ง คืออย่างหนึ่งที่นักร้องเก่งๆ เขาจะชอบทำกันเวลาที่ on stage ใช่ไหม เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันเป็น original ของเพลงฉันอะไรเงี้ย ฉันร้องเพลงนี้มาเยอะแล้ว ฉัน on stage มาเยอะแล้ว ฉันจะทำการอารมณ์เหมือนกับเป็นการชงให้ให้แขกรับเชิญ หรือว่าคนที่มา featuring กับเราด้วยเอ่อมีส่วนร่วมในเพลงนั้น แล้วก็เป็นหนึ่งในเจ้าของเพลงเพลงนั้น ซึ่งหลาย ๆ ครั้งที่เรา recap ไปอ่ะ เราจะรู้ว่าเราจะพูดถึงนนท์ในมุมนี้ตลอดตั้งแต่เพลงที่ร้องกับเอ่อชื่ออะไรนะอิงค์วรันธรใช่ไหม เขาก็ให้เกียรติ หรือแม้กระทั่งเพลงที่ไป featuring กับพี่หนุ่มกะลา ก็ก็มีการแบบว่าส่งรับส่งกันดีมาก แล้วอย่างหนึ่งคือ character ของนนท์อ่ะเขาเป็นโรแมนติกใช่ไหมเขาเป็นโรแมนติกแบบ dark โรแมนติกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่คราวนี้เนี่ยในมุมหนึ่งของ Jeff Satur เขาก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นป๊อปร็อกที่ที่ที่แบบก็ถึงเครื่องจริง ๆ คนหนึ่งในยุคนี้เลยอะไรเงี้ย คราวนี้เพลงเพลงของ NONTTANONT เพลงจำนนเนี่ยแน่นอนเป็นมันจะมี feel อาร์ แอนด์ บี ติดอยู่มาตลอด แต่คราวนี้เนี่ยวิธีการทำ beat ไม่แน่ใจว่า beat ใหม่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเคาะตรงนี้เลยว่า beat ใหม่ คือการทำ beat ใหม่เนี่ยเป็นการส่งให้ character ของเจฟอะดูแบบดูแบบ pop up ออกมาจากสายตาจากฟิลเตอร์ที่มันเกิดขึ้นในในเส้นเรื่องนี้อะเออ อันนี้คือดีมาก แล้วขอฟังตรงเมื่อกี้อีกรอบนึงเรารู้สึกว่ามันมีอะไรที่ที่เกิดแบบปลุกเขาเรียกอะไรปลุกเซลล์เรานิดนึง ขอฟังอีกรอบสิ
เป็นว่าฉันรักแค่ไหนแค่
ชอบจังหวะโยกคอมันเท่
รักแค่ไหนยอมจำใจเอ่ยคำว่าลา
โอ้จังหวะนี้คือแบบ
ใจต้องยอมรับว่าเธอนั้นต้องไป
เรากับเธอนั้นต้องไป มีความนั้นต้องไป ไม่รู้เก็บโน้ตไม่ได้แล้วเดี๋ยวไม่ได้ร้องเพลงนานมาก
ความจริงว่าฉันมันไม่ใช่แค่จำเราไว้ทำไมรัก
โอ้ Jeff Satur บ้าไปแล้วโอ้ลูกเก็บเบาๆตาย จะบอกว่าเวอร์ชันนี้ทำให้เรานึกถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนแปลงไป เรารู้สึกว่าไม่ได้ เราต้องขอกลับไปฟัง <laughs> original อีกรอบหนึ่ง คือเราไม่เคยดู เอ็ม วี ใน original นะ บอกก่อนว่าเราฟังผ่าน เราฟังผ่านวิทยุฟังผ่านอะไรเงี้ย มาตลอดก็เลยไม่รู้ สามสัปดาห์ที่ผ่านมาตอนนี้เพลงนี้ยอดวิวอยู่ที่ หกจุดหก ล้าน เราคิดว่าเพลงนี้ถึง สิบ ล้านได้ไม่ยาก แล้วก็น่าจะไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ